สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวเหตุการณ์นะครับจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งมันคือเหตุการณ์การรุกรานโปแลนด์ของเยอรมันนั่นเองนะครับทำไมผมถึงบอกว่าอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับมันก็มีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นเนี่ยมากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมครับไม่ใช่การรุกรานโปแลนด์เท่านั้นที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้นมา แต่ที่ต้องเอามาพูดเนี่ยนะครับเพราะว่าหลังการรุกรานโปแลนด์เนี่ยอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็เข้ามาร่วมสงครามครั้งนี้จึงทำให้เกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่ 2 ขึ้นมาอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับผมเรื่องราวของเราเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปในช่วง interwar หรือว่าช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองนะครับตอนนั้นเนี่ยเยอรมนีเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าฝ่าฝืนสนธิสัญญาแวร์ซายหลายข้อเลย เพราะว่าหลังจบสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยได้มีการเนี่ยนะครับจำกัดขนาดกำลังพลของกองทัพเยอรมันไว้เพียง 100,000 นายเท่านั้น แต่ว่าฮิตเลอร์เนี่ยนะครับไม่สนใจแล้วก็ได้เรียกระดมพลนะครับมากถึง3,700,000 นายประกอบไปด้วยการเร่งผลิตนะครับอุตสาหกรรมสงครามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเรือ หรือว่ารถถังก็ตามนะครับ โดยที่ปัจจัยหลักๆเนี่ยนะครับที่ทำให้เยอรมนีเนี่ยสามารถเร่งผลิตอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้เนี่ยคือการใช้นโยบายทางเศรษฐกิจที่มีชื่อว่า autarky นะครับหรือว่าอธิบายสั้นๆเนี่ยนะครับมันคือการว่าจ้างงานนะครับคนประชาชนทั่วๆไปเนี่ยให้มาทำงานให้กับรัฐ ไม่ก็นะครับโรงงานของรัฐนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจแบบพึ่งพาตัวเองนะครับผมกับอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยที่สำคัญมากเลยนะครับนั่นก็คือการขยายอาณาเขตนะครับเยอรมนีเนี่ยได้ทำการขยายดินแดนไปยังประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ประชากรเนี่ยเป็น German speaker นะครับหรือว่าคนที่พูดภาษาเยอรมัน ซึ่งหลายที่เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าถูกผนวกรวมกับเยอรมัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับออสเตรียเนี่ยก็ถูกผนวกรวมทั้งประเทศเลยในเหตุการณ์ที่ชื่อว่าอันชลุสนั่นเองนะครับหรืออย่างพื้นที่ซูเดเทนแลนด์ของเชโกสโลวาเกียเนี่ยก็ถูกผนวกรวมด้วย คือถ้าไม่ให้เนี่ยนะครับเยอรมันก็จะขู่ว่าจะประกาศสงครามเพื่อจะแย่งพื้นที่ตรงนี้มานะครับผม ซึ่งในปี 1934 เนี่ยนะครับโปแลนด์เนี่ยก็เล็งเห็นนะครับถึงภัยคุกคามของเยอรมนีที่อาจจะมีต่อโปแลนด์ได้เนี่ยจึงได้ทำการนะครับขอทำสนธิสัญญา Non-Aggression Treaty นะครับหรือว่าสนธิสัญญาที่จะไม่คุกคามซึ่งกันและกันนะครับผม โดยที่โปแลนด์เนี่ยก็ได้ทำสนธิสัญญานี้กับโซเวียตด้วยนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะทำสนธิสัญญาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับโปแลนด์เนี่ยก็ไม่ได้เชื่อใจเยอรมันนะครับว่าเยอรมันเนี่ยก็อาจจะบุกมาได้ตลอดเวลาเลย จึงได้ทำการติดต่อนะครับไปหาพันธมิตรคืออังกฤษและฝรั่งเศสนะครับให้มาช่วยรบถ้าเกิดสงครามขึ้นมาโดยที่ทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับก็ตอบตกลง ก็เรียกได้ว่าโปแลนด์เนี่ยก็อุ่นใจขึ้นนิดนึงแล้วนะครับอย่างน้อยฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยก็เสนอตัวที่จะมาร่วมรบด้วย แต่ฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยนะครับก็ได้บอกโปแลนด์ว่าในระหว่างนี้เนี่ยอย่าทำอะไรก็ตามที่ทำให้ฮิตเลอร์เนี่ยสามารถเอามาใช้เป็นข้ออ้างในการประกาศสงครามใส่เราได้นะ นั่นเนี่ยนะครับรวมไปถึงการที่ไม่ให้โปแลนด์เนี่ยทำการเรียกระดมพลทหารด้วยนะครับคือตอนนั้นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าฮิตเลอร์เนี่ยก็นำกองทัพเนี่ยนะครับมาประชิดชายแดนโปแลนด์แล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้บุกข้ามไปนะ โดยที่นะครับกองกำลังทหารของโปแลนด์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยีทางทหารเนี่ยล้าสมัยกว่าของเยอรมันมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางรถถังนะครับปืนใหญ่หรือเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินทันสมัยเนี่ยมีเพียง 400 กว่าลำเท่านั้นนะครับเครื่องบินส่วนมากเนี่ยจะเป็นเครื่องบินปีก 2 ชั้นหรือว่า biplane เนี่ยนะครับตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 เลยและทางฝั่งตะวันตกของโปแลนด์เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าการป้องกันเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแอกว่าด้านตะวันออกนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยโปแลนด์เนี่ยกลัวการลุกลานของโซเวียตมากกว่านะครับผมจึงได้ลงทุนสร้างป้อมปราการนะครับจำนวนมากอยู่ทางฝั่งตะวันออกแต่หารู้ไหมนะครับว่าในปี 1939 ช่วงเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยโปแลนด์เนี่ยจะกลายเป็นเหยื่อจากกลสงครามของเยอรมนีเพราะว่าในวันที่ 1 เดือนกันยายนเนี่ยกองทัพรถถังของเยอรมนีก็ได้ข้ามพรมแดนโปแลนด์เข้ามานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทางฝั่งโปแลนด์ก็ช็อกมากๆเลยที่ฮิตเลอร์ฝ่าฝืนสนธิสัญญาและไม่สนใจนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นพวกกับอังกฤษและฝรั่งเศสแล้วด้วยเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าเยอรมันจะกล้าบุกเข้ามาจริงๆทีนี้เนี่ยเรามาดูกันที่แผนการรุกรานของทั้งสองประเทศนี้ดีกว่านะครับว่าเยอรมนีเนี่ยมีแผนบุกยังไงและโปแลนด์เนี่ยมีแผนตั้งรับยังไงนะครับเรามาดูที่เยอรมันกันก่อนดีกว่าเนาะเยอรมนีเนี่ยก็รู้ทั้งรู้แหละครับว่าการบุกลุกรานโปแลนด์ของเขาเนี่ยคือการเนี่ยนะครับเริ่มต้นสงครามที่จะดึงฝรั่งเศสกับอังกฤษเข้ามาร่วมด้วยแผนของเขาเนี่ยก็คือการทำยังไงก็ได้ให้ยึดโปแลนด์ให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่ฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ยจะระดมทหารได้ทันและบุกมาฝั่งตะวันตกของเยอรมันนะครับผมโดยที่แผนการบุกโปแลนด์เนี่ยนะครับจะถูกเรียกว่าแผนเคสไวท์นะครับซึ่งแผนเนี่ยมันคือการบุกโปแลนด์จาก 3 ด้านนะครับจากทางทิศเหนือทางปรัสเซียนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของเยอรมันอยู่แล้วทางทิศตะวันตกนะครับผมและทางทิศใต้จากรัฐสโลวาเกียซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น Puppet State หรือว่ารัฐบริวารของเยอรมันนั่นเองครับโดยที่กลยุทธ์ที่เขาใช้กันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกลยุทธ์ Combine Arm หรือว่าการผสมผสานนะครับระหว่างทหารราบยานเกราะรถถังและเครื่องบินนะครับในการบุกที่หนักแน่นรวดเร็วและไม่ให้ศัตรูตั้งตัวทันนะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Blitzkrieg เนี่ยแหละครับผมโดยที่เยอรมันเนี่ยใช้แผนนี้ได้เพราะว่าจำนวนจักรกลสงครามของเยอรมันเนี่ยนับว่าเป็นต่อมากๆเลยนะครับรวมถึงการนะครับครอบครองน่านฟ้าได้แล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้การบุกด้วยยานเกราะของเยอรมันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายดายขึ้นมากเลยส่วนทางแผนการของฝั่งโปแลนด์เนี่ยนะครับคือการถอยร่นไปตั้งป้องกันนะครับอยู่ตามแนวฝั่งแม่น้ำนั่นเองเพราะว่าทางเดียวที่จะหยุดจักรกลสงครามของเยอรมันได้เนี่ยนะครับมันคือต้องใช้สิ่งกีดขวางซึ่งมันไม่มีอะไรจะดีไปกว่าแม่น้ำอีกแล้วนะครับเพียงแค่กองทัพโปแลนด์เนี่ยนะครับต้องถอยร่นแล้วก็ป้องกันยุทธภูมิที่ได้เปรียบไว้ให้ได้นานที่สุดที่จะนานได้จนกว่าฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ยจะรวบรวมกองทัพมากพอเพื่อรุกรานเยอรมนีจากฝั่งตะวันตกนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อสงครามได้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับเยอรมันเนี่ยก็ได้ทำตามแผนแล้วก็ทำการรบแบบสายฟ้าแลบนะครับใช้รถถังเนี่ยเป็นหัวหอกในการบุกทะลวงนะครับแนวป้องกันของพวกโปแลนด์ซึ่งนะครับการรบเนี่ยมันบุกมาได้เร็วกว่าที่พวกโปแลนด์คิดไว้มากเลยนะครับแล้วฐานโปแลนด์เนี่ยก็ได้ทำการถอยร่นไปเรื่อยๆนะครับผมโดยที่เรียกได้ว่าไม่สามารถหยุดการรุกหน้าของ รถถังเยอรมันได้เลยนะครับต่อให้มีแม่น้ำเนี่ยก็ไม่สามารถนะครับป้องกันการรุกรานนี้ได้เพราะพวกเยอรมันเนี่ยมากันเร็วมากๆเลยนะครับสามารถใช้บลิสคริกเนี่ยนะครับทะลวงมาแล้วก็ล้อมนะครับกองทหารของพวกโปแลนด์ไว้ทำให้บางส่วนเนี่ยถอยร่นไปไม่ทันนะครับต้องยืนหยัดต่อสู้อยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งนั่นเนี่ยรวมไปถึงเมืองและหมู่บ้านต่างๆหรือแม้กระทั่งนะครับเมืองหลวงอย่างวอร์ซอด้วยหน่วยบัญชาการทหารหลักเนี่ยนะครับต้องทำการถอยร่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงนะครับชายแดนของพวกโซเวียตทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับพวกโปแลนด์เนี่ยก็ตัดสินใจเนี่ยสร้างป้อมปราการตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดยืนหยัดสุดท้ายเพื่อป้องกันนะครับสู้กับพวกเยอรมันจนกว่าพันธมิตรของเขาอย่างอังกฤษกับฝรั่งเศสจะมาช่วยเหลือได้ทันนะครับแต่ว่าการช่วยเหลือนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่เคยมาถึงนั่นเองในช่วงเริ่มต้นสงครามเนี่ยนะครับฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยก็ได้ประกาศสงครามกับเยอรมนีในวันที่3นะครับก็คือหลังจากวันที่เยอรมันเนี่ยบุกเพียง2วันเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้มีการนะครับส่งกำลังทหารข้ามพรมแดนมาแต่อย่างใดเรียกได้ว่านะครับทางฝรั่งเศสเนี่ยก็มีกองทัพประจำอยู่ที่ฝั่งตะวันออกของเยอรมันอยู่แล้วหรือว่าตรง Maginot Line เนี่ยแต่ว่าพวกฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะรุกรานเยอรมันแต่อย่างใดปล่อยให้พวกโปแลนด์เนี่ยตีเอาตีเอาจนถอยร่นเหลือเท่านั้นนะครับอังกฤษเนี่ยนะครับก็ยังระดมทหารไม่เสร็จก็เรียกได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ยโปแลนด์เนี่ยถูกทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและหนักกว่านั้นเนี่ยแย่ไปกว่านั้นเลยนะครับคือการที่อยู่ดีๆเนี่ยโซเวียตเนี่ยนะครับก็ได้ทำการฉีกสนธิสัญญา Non-Aggression Treaty กับโปแลนด์เนี่ยนะครับหรือว่าสนธิสัญญาไม่รุกรานกันเนี่ยฉีกทิ้งเฉยเลยแล้วก็นำกำลังกองทัพแดงกว่า 800,000 นายเนี่ยนะครับรุกข้ามพรมแดนโปแลนด์เข้ามาโปแลนด์เนี่ยนะครับเมื่อเห็นแบบนี้เนี่ยก็รู้เลยนะครับว่าไม่สามารถป้องกันกองทัพที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ถึง2แนวรบนะครับผมจึงได้ทำการถอนทัพออกจากโปแลนด์และปล่อยให้โปแลนด์เนี่ยถูกเยอรมันและโซเวียตเนี่ยเข้ามายึดครองนั่นเองนะครับผมการรุกรานโปแลนด์เนี่ยก็เป็นอันที่สิ้นสุดในเวลาเพียง2อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับทุกคนก็นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่2เหตุการณ์รุกรานโปแลนด์ของเยอรมนีนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe สำหรับคลิปประวัติศาสตร์อย่างนี้เราจะลงกันทุกวันเลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไลค์เพจ Facebook เนี่ยก็สามารถไปไลค์กันได้นะครับไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับทุกคน